นี่นะครับ ก่อนถอดนะฮะ อันนี้คือก่อนถอดนะครับ ก็จะมี น็อตตัวนี้อยู่นะฮะเดี๋ยวถอดออกมานะครับ แล้วก็มีสายไฟตัวนี้นะฮะ ตัวนี้สวิตช์ยังใช้ได้นะครับ นี่ครับน็อตประแจเบอร์10นะฮะนี่เบอร์10นี่นะฮะก็ถอดออกนะครับ ก็จะมี น็อตตัวเมียแล้วก็แหวน1ตัว นี่นะ ด้านนอกนะฮะเดิมๆติดรถนะจะเป็นน็อตตัวเมียตัวหนึ่งแล้วก็ แหวนเบอร์10ไม่ มีแหวนแล้วก็น็อตตัวเมียเบอร์10นะครับ1ตัว แล้วก็เอาออกมาอย่างนี้เลยนะครับไอตัวด้านในจะติดตั้งไว้แบบนี้
กินน้อยๆเนี่ยตัวผอมจะ
นี่นะ ติดตั้งไว้แบบนี้
สีแดง
นี่ นะ ใส่ไว้แบบนี้ ล็อกมันล็อกไว้อย่างเงี้ยที่ถอดออกมานะมันล็อกไว้อย่างนี้ นี่ อ๋อล็อกรูนี้มากกว่านี่เพราะรูอยู่นี่วะ น่าจะใช่ไหม เพราะเมื่อกี้มันอาจจะเคลื่อนเพราะว่าตัวเนี้ย ตอนถอดน็อตเมื่อกี้มันต้องจับด้วยจับด้านหลังด้วยมันหมุนตาม เมื่อกี้ผมต้องเอามือเข้าไปจับด้านหลังเพราะมันหมุนตาม ไอ้ที่จะถอดน็อตตัวเมียเนี่ยสองตัวเนี่ย ผมต้องเอามือล้วงเข้าไปด้านหลังจับตรงนี้ด้วยแล้วก็ค่อยหมุนเพราะมันหมุนตามตรงนี้มันหมุนตามเนี่ยนะ ตัวแท่งเนี่ยมันหมุนตามเนี่ย อันนี้ location ตามนี้น่าจะใช่นี่นะ ตามนี้นะ ถ่ายไว้
งงไม่เข้าใจ
โอเค แล้วตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่ง
นะกระเด็นใส่ตา
อยู่ด้านในด้านหลังนี่ มันเป็นตัวล็อกข้างหลัง นี่ฮะนี่อ๋อนี่มันมีเกลียวอยู่นี่เดี๋ยวถอดออกไปด้วย นี่นะล็อกอีกตัวหนึ่ง อ๋อถอดละ เนี่ย ถอดได้อยู่ถอดได้อยู่โอเค นี่น่าจะอย่างนี้เมื่อกี้ที่มันหลุดคือมันหลุดจากเบ้าข้างบนนี่อย่างนี้มากกว่า เสียบเข้ามาด้านหลังเนี่ย
เที่ยวเขาเรียกอะไร
แล้วก็ ตัวลูกเดือยมัน
หลังต้องรู้ชื่อนะเวลาไป
ตัวประคองน่าจะเป็นประคองไอตัวเกี่ยวแกนมัน
ต้องดูว่ามัน
ออกไหม
ภาษาญี่ปุ่นอันนั้นภาษาญี่ปุ่นถ้าเป็น
อ๋อ
อย่างเงี้ยเขาเรียกภาษาญี่ปุ่น
ตัวประคองแกนอยู่ข้างใน
ที่อะไรนะที่ไอ้ไปด้วยเหรอ
โอเคเดี๋ยวลองดึงออกดูครับ
ตูนเป็นหมูแดงเอาไหม
นี่ครับแล้วก็ถอดกิฟตัวนี้ออกนะฮะ เพื่อที่จะเอาปลั๊กออกนะครับถอดกิฟตัวนี้ออก พอเราดึงกิฟออกนะครับมันก็จะหลุดออกเลยนะครับแล้วก็ดึงปลั๊กออกได้เลยโอเคนะฮะ โอเคครับนี่ฝั่งด้านซ้ายก็เหมือนกันนะแต่เวลาถอดคือเราต้องระวังขานี้เพราะถ้าขานี้หักนี่คือจบกันเลยใช้ไม่ได้แน่นอนเซ็นเซอร์ อันนี้ยังไม่หักนะครับ เราก็ค่อยๆจับนะครับจับประคองตัวของมันด้วยแล้วก็ตอนนี้เกลียวข้างหลังมันหลุดแล้วนะครับมันหลุดออกจากบาร์นี่มันหลุดออกจากไอ้ตรงรูนี้นะครับที่เมื่อกี้ผมถอดออกมานะฮะด้านขวามันจะมีตัว ค้างไว้อยู่แต่ตอนนี้มันหลุดออกแล้วเราก็เอามือล้วงเข้าไปด้านหลังนะครับแล้วก็จับ นะครับประคองทั้งตัว roll bar ไอเซนเซอร์ roll bar แล้วก็ประคองทั้งข้างหลังแล้วก็ค่อยๆ คลายออกนะครับน็อต ใช้เบอร์ 10เหมือนกันนะครับ จับไว้แล้วค่อยๆคลาย ตัวนี้มันเป็นน็อต ตัวเมียนะครับขนาดใช้ ประแจเบอร์ 10นะครับขันคลายออก แล้วก็พยายามเอามือประคองตัวเซ็นเซอร์ให้อยู่นิ่งนะครับไม่ให้ตัว roll มันกระเด้งไปกระแทกฝั่งเนี้ยเพราะถ้ากระแทกเนี่ยเดี๋ยวจะหักเพราะอันเนี้ยมันทำการขยับเขยื้อนได้แค่กรณีเดียวคือต้องลงเท่านั้นนะฮะนี่ลักษณะนี้ ถ้าโดนงัดขึ้นหักแน่นอนนะครับนี่มันได้แค่ลงอย่างเดียวนะครับ โอเคมันเป็นสวิตช์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเล็กนิดนึง อันนี้เดิมๆเลยนะก็จะเป็นน็อตเบอร์ 10นะครับ น็อตตัวเมียเบอร์ 10แล้วก็มีแหวนตัวหนึ่ง ถ่ายมากันนะ อ่ะพอเริ่มเอามือหมุนได้แล้วก็หมุนละ แต่ผมเมื่อกี้ผมไขออกมาเยอะอยู่นะก่อนที่จะถ่ายคลิปนะครับก็เป็นตัวเมียตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ แหวนลอง คราวนี้ เอาออกมาได้แล้ว
ยังครับเสร็จแล้วก่อนมีตั้งล่างนะ ใส่อันนั้นก่อนครีมนี่ ไขออกก่อนว่า
นั่นนะ มันเอาออกได้เลยครับ ค่อยๆเอาออกนี่เห็นไหม นี่ มันเป็นตัว เอาเข้าไปประคองกับตัวด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวประคองเห็นเนาะ เนี่ยเป็นแค่ตัวประคองเฉยๆใส่ด้านล่างนี้นี่เราออกแล้วอันนี้หมดการปลดแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ ตำแหน่งน็อตมันต้องอยู่ตรงนี้และข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นตัวผู้นะครับตัวผู้มันก็จะมาคล้องไว้ตรงนี้นะครับแต่เวลาไขตัวเมียออกเนี่ยเวลาจังหวะที่มันหลุดเนี่ยนะครับมันก็จะหวานนะครับมันไม่ใช่หวานมันก็คือจะหมุนตามครับแล้วเอามือเข้าไปจับประคองด้านหลังเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับตัวนี้เอาออก ตำแหน่งมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะเอาออกปุ๊บ ด้านนี้เอาออกเหมือนกันแต่ออกด้านหลังนู่น จริงๆเราต้องควรเอาเซ็นเซอร์ออกก่อนนะเพราะเดี๋ยวต้องถอดเนาะแต่อันนี้เอาให้ดูก่อน จะได้ไม่โดน save ไว้ อ่ะ นี่ฮะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ออก สอดมาจากด้านหลังนะครับแล้วรูมันก็จะขึ้นมาตรงรูนี้นะครับแล้วนี้ก็จะเข้าแบบนี้ นี่มันจะล็อกไว้นะโอเคนะ อันนี้จบนะครับ ก็เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็นตัวน่าจะ นะ ตัวประคองพลาสติกตัวนี้เป็นตัวประคองนะเดี๋ยวลองหาวิธีเอาออกดู ส่วนตัวนี้นะครับเราก็ดึงสลักนี้ออกนะครับแล้วก็ดึงปลั๊กออกได้เลยนะครับ ค่อยๆดึงสลักออกค่อยๆแย้งไปแย้งมาครับหรือเอาจะใช้ตัวนี้งัดนิดนึง งัดซ้ายงัดขวา นี่ฮะงัดออกแหละง่ายๆนะครับเนี่ยของเดิมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ ของเดิมตัวแง่งมันจะเข้าล็อกตรงนี้พอดี เราก็ดึงออกได้เลย โอเค เรียบร้อยนะครับเนี่ย เข้านี่นี่นะ ตามนี้นะ ตัวนี้ก็เอาฝากไว้ที่ตัวนี้เหมือนเดิมได้โอเคครับขอบคุณครับวิธีการถอด roll bar เซนเซอร์ roll bar นะครับซ้ายขวาวิธีการเดียวกัน
เอา
พอเห็นแค่ก็ตกใจ
เอาเลย
โอเคตัวนี้นะครับก็ใช้นิ้วเนี่ย ต่อไปด้านหลังแล้วดันออกมา ได้เลย นะครับมันน่าจะเป็นตัวประคองเซนเซอร์นะครับอ่ะพอชพอขึ้นก่อน โอเคฮะฝั่งนี้ฝั่งขวาเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ฝั่งซ้ายออกได้ฝั่งขวาก็ออกได้นะ ก็ แค่เอามือเข้าไปนะครับแล้วดันออกมา ตำแหน่งมันก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะ ค่อยๆมือดันออกมา ถ้ามือไม่ไหวก็คงต้องใช้เชือกไหว ตำแหน่งออกมามันอยู่ตำแหน่งเนี้ย เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วอยู่ตำแหน่งนี้
พร้อมๆกันสองอัน
เป็นรูประคองสำหรับตัวนี้เฉยๆนี่อย่างเงี้ยนะ ตำแหน่งอย่างนี้
แล้วเคาะไปอีกเดี๋ยวพา
เห็นป่ะเห็นตรงรูป่ะถ่ายตรงรูดิ เข้ามานะ นี่ตำแหน่งของการใส่ที่อยู่ตรงนี้ ใส่เข้าแบบนี้เอาด้านนี้หันออกมา ไอ้ด้านแบบนี้อยู่ข้างในนะครับสอดจากด้านใน ออกมาข้างหน้านะครับเวลาใส่ก็คือต้องใส่เข้าแบบนี้ออกมาเพราะเมื่อกี้
ใช่ใช่ถูกแล้ว
ใส่ด้านนี้ก็ได้นี่หว่าเพราะว่าเมื่อกี้เราออกมาด้านนี้โอเค นี่ ยัดเข้าไปนี่แหละยัดเข้าไปนี่แหละเพราะเมื่อกี้เราดึงออกมาด้านนี้โอเคครับจบฮะครบ นี่ครับ ตัวบังโคลนเบนซ์นะฮะตัวนี้นะครับ จะยึดน็อตด้วยตัวนี้1ตัวนะครับ อยู่กับตัวนี้ แล้วก็มีกิ๊บนะครับกิ๊บ1ตัวกับ2ตัวแค่นี้นะครับ ก็สามารถเอาออกได้เลย โอเคครับ อันนี้ไฟ ฝาท้ายกระโปรงหลังนะฮะตัวนี้ ก็ ดูตรงนี้นะครับ ถ้ารถใช้งานมาบ่อยๆ มันก็จะหลอมละลาย เพราะว่าหลอดมันร้อนจัด ตรงนี้ก็จะหลอมละลายนะครับ นี่ฮะ โอเค ก็เดี๋ยวถอดออกทั้งตัวปลั๊กเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ จริงๆมันน่าจะงัดข้างหน้าออกได้นะครับ แต่นี้พอดีผมถอดนี้ออกแล้วก็ออกได้เลยนะครับ